สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่วง Limit Time คุยข่าว สืบเนื่องมาจากมีการปล่อยภาพหลุดออกมาครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นภาพหลุดของ GPX drone 300cc นั่นเอง ซึ่งก็ทำเอาหลายๆ คนเนี่ยไม่ต้องคาดเดากันแล้วครับว่า CC ที่จะเปิดมาของ Big Scooter อย่าง GPX นั้นจะเป็นรุ่นไหน CC เท่าไหร่ สังเกตจากภาพหลุดที่ด้านข้างของตัวถังตัวรถเนี่ยก็จะมีตัวเลขซึ่งดูไม่ค่อยชัดนะครับ ซึ่งมันคือตัวเลข 300 นั่นเองครับแม่ไม่เปิดมาสัก 350 เลยล่ะ ไม่เอาไปสู้กับ Zontes 350 เขาว่า ซึ่งก็เปิดตัวตามหลังเจ้า Zontes ไม่กี่วันเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูจากในภาพหลุดเนี่ยก็จะเห็นท้ายของเจ้า Zontes อยู่ไวๆนะครับแซมมาอยู่ด้านหลังอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าพี่แกเนี่ยมาคุยเรื่องส่วนแบ่งทางการตลาดกันหรือว่ายังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าช่วงนี้พี่ไทยกับพี่จีนก็จับมือกันไปก่อนครับ ไปตบค่ายญี่ปุ่นแบบยับยับไปก่อนละมั้ง และทางเพจ Facebook Official ของ GPX THAILAND เนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพเป็นลักษณะของไฟ DRL ของรถรุ่นใหม่ตัวนี้เลยครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าปลาดุกก็มีหัวใจไว้พบกันร่างใหม่เร็วๆนี้ #MyRevolution Next Generation ไม่ดุกแล้วนะบู <laughs> แคปชั่นเนี่ยก็เสี่ยวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสื่อข่าวหลายๆเจ้าเนี่ยก็คาดการณ์ครับว่า GPX น่าจะเปิดตัวรุ่นนี้ราวๆในช่วงเดือนหน้าครับ เดือนกรกฎาคมปี 2567 นั่นเอง ส่วนวันที่เท่าไรเนี่ย rumor ยังไม่ออกมาอย่างแน่ชัดนะครับ โดยสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตามภาษาของชาวสองล้อแบบเราๆนะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับผมเกี่ยวกับสเปคความน่าจะเป็นที่คาดว่ามันน่าจะเปิดตัวออกมานะครับ โดยผมก็ไม่ใช่กูรูอะไรหรอกนะ แต่ว่าก็มาเดาๆกันครับ ถึงแนวโน้มความน่าจะเป็นของมัน แล้วก็ดูจากการแข่งขันกันทางการตลาดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยด้านแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านดีไซน์ของมันกันแล้วกันครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนครับแน่นอนว่าไฟ DRL แบบใหม่ โดยลักษณะของเส้นสายเนี่ยมันจะดูมีความโมเดิร์นที่มากขึ้นนะ แล้วก็ดูมีความเฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิมละมั้ง แต่โดยภาพรวมของหน้าตาตัวรถเนี่ยมองผ่านๆเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆกับเจ้าตัว GPX 154 วาล์วตัวเดิมตัวเก่านั่นแหละ แต่ขนาดของตัวรถเนี่ยมันน่าจะมี body ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ คือมันน่าจะดูเบิ่มคือลือมากขึ้นน่ะ น่าจะใหญ่กว่า PCX น่าจะใหญ่กว่า NMAX แล้วก็โดน 150 ตัวเก่าอยู่หน่อยๆนะครับ แต่ขนาดเนี่ยคงจะไม่เท่าพวก Forza ครับ แต่ผมคาดเดานะว่าขนาดเนี่ยน่าจะไล่เลี่ยกับ 350D ของเจ้าทาง Zontes นะครับ คือขนาดอาจจะเล็กกว่าหน่อยๆ โดยประมาณนะครับ โดยสิ่งที่สังเกตได้ง่ายเนี่ยก็คือชิวหน้าครับมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน คือมันจะไม่มีแถบที่เป็นลักษณะเหมือนเหงือกปลาดุกอยู่ด้านหน้าทั้งสองข้างแล้วนะครับ เท่าที่ดูในรูปเนี่ยก็จะเป็นเพียงรูน็อต4จุดใหญ่ๆด้วยกัน โดยฟังก์ชันของระบบไฟก็น่าจะเป็น LED รอบคันอยู่แล้ว อันนี้ก็น่าจะยกยอดมาจากโดรนตัวก่อนนะครับ โดยกุญแจ keyless เนี่ยคิดว่าน่าจะมีมาให้อย่างแน่นอน แต่ผมก็หวัง ให้ตัวโดรนเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ มาตรวัดต่างๆเนี่ยน่าจะให้มาแบบใหม่หน่อย เอาให้มันคล้ายๆกับของ Zontes ก็คงจะดีนะ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหน้าจอไอแบบเดิมเท่าไหร่ มันดูไม่ค่อยสวยอะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ระบบเบรก ABS ครับ แน่นอนว่ารอบนี้พี่แกต้องใส่มาอยู่แล้ว เพราะว่าตามกฎหมายของประเทศไทยที่ระบุว่ารถ 125 cc ที่เปิดตัวหลังจากปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยต้องใส่ระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทาง GPX เนี่ยก็จะเป็นตัวแรกนะในการเปิดตัวตัวนี้ที่มี ABS เข้ามานะครับผม โดยส่วนรายละเอียดของตัวถังน้ำมัน แล้วก็ขนาดของ U-Box เนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ และในส่วนของด้านที่ 2 คือด้านของเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยขนาด 300 cc ครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยสำนักข่าวหลาย ๆ เจ้าก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช้เครื่องยนต์จาก SYM จากทางประเทศไต้หวันแล้ว ซึ่งเหตุผลเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้เครื่องยนต์ SYM เหมือนเดิมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นมาจากว่าไอ้รถรุ่นก่อนอ่ะมันขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยความที่มันเปลืองน้ำมันหรือเปล่า อันนี้ผมแค่เดาเอานะ และจากที่ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือนะครับบางที่เนี่ยก็บอกว่า GPX อาจจะปล่อยตัวรถไฟฟ้าออกมาไหม ผมจึงมีความคิดเห็นว่าในรอบนี้อาจจะมีการใส่พวกระบบไฟฟ้าเข้ามาพ่วงด้วยในเครื่องยนต์หรือเปล่า อาจจะให้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแบบทาง NMAX ของทางพี่แยมหรือเปล่านะ <laughs> หรือว่าบ้างก็ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของ Piaggio Group ครับของทาง Vespa หรือเปล่า ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับและในส่วนของด้านที่ 3 คือราคาเปิดตัวนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าการมาของเจ้ารถ Zontes รถขนขิง Zontes 350 ทั้ง D และก็ E เนี่ยย่อมมีผลในการตั้งเกมราคาในครั้งนี้แน่นอนครับ ซึ่งโดยการคาดการณ์เนี่ยน่าจะไม่เกิน 120,000 บาทนะครับผมในการตั้งราคาครั้งนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะราคาไปเบียดกับพวก PCX หรือว่า NMAX Turbo ที่กำลังจะเปิดตัวนะ ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมสกูตเตอร์จากทางค่ายเจ้าตลาดทั้ง2ค่ายนั่นเองครับโดยการเอาเครื่องยนต์ที่มีมากกว่าอย่าง 300 cc เนี่ยมาเปรียบคู่ชกในครั้งนี้เลย ซึ่งมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับตอนที่ Lambretta เปิดตัวไอตัว X 300ครับที่มีราคาเปิดตัวเนี่ยไปท้าชกกับ Vespa Sprint 150i ในตอนนั้นนั่นเอง โดยส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นมีความคิดเห็นว่าอยากให้มันเปิดราคามาสัก 98,000 บาทจนถึง 110,000 บาทนั่นเองครับ ราคาเนี่ยน่าจะกำลังดี ถ้าเกิดว่าตั้งราคาไว้ที่ 120,000เนี่ย ผมคิดว่าคงจะมีไม่น้อยคนครับที่คิดว่าเพิ่มเงินอีกแค่ 20,000 บาทไปเอา Zontes 350เนี่ยมันคุ้มค่ากว่านะเว้ย ก็ถือว่าเอาใจช่วยแล้วกันครับสำหรับค่ายมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยอย่าง GPX นะครับสำหรับหน้าตาของมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมคิดว่ามันน่าจะสวยแล้วก็โดนใจคนไทยอย่างมากอยู่แล้วเพราะว่ามันออกแบบด้วย R&D ของคนไทยก็จะเห็นได้จากหลายๆรุ่นนะครับผมหน้าตาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจคนไทยแล้วก็สเปคคนไทยอย่างเราๆอ่ะรู้สึกถูกชะตากับมันมากแต่อาจจะมีในส่วนของ part อะไหล่ครับที่ยังจะค่อนข้างด้อยกว่าค่ายญี่ปุ่นอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยอย่างเช่นรีโมทเตาแก๊สของรุ่นก่อนนะครับ มันก็เมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆเนี่ยหรือว่าโดนฝน มันมีคราบสนิมไปเกาะครับมันรู้สึกว่ามันจะเปิดแล้วก็บิดยากซึ่งเป็นปัญหาในรุ่นเก่านะก็หวังว่าคุณภาพและก็ตัวชิ้นรถเนี่ยจะดีขึ้นตามลำดับนะครับเอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการปล่อยภาพของมอเตอร์ไซค์ GPX รุ่นใหม่ในครั้งนี้คิดว่าปลาดุกจะยังคงเป็นปลาดุกอยู่หรือเปล่าจะไปเทียบเท่าวานจากทางจีนได้ไหมหรือว่าต้องงัดฟังก์ชันอะไรมาแข่งหรือว่าต้องดั้มราคาลงเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็มาพูดคุยกันสนุกๆตามภาษาของชาวสองล้อเหมือนเดิมนั่นแหละครับเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Limit Time Tour ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขนะครับบ๊ายบาย see you again จ้า ช่องของผมจัดทำขึ้นเพื่อหวังให้เป็น community ของคนรักมอเตอร์ไซค์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การใช้รถจริงๆในฐานะของผู้บริโภคนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากแบรนด์มอเตอร์ไซค์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะถ้าชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟให้ผมได้โดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะครับถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์แต่งรถหรือว่าอะไหล่ maintenance ต่างๆเนี่ยแต่ละคลิปผมจะหาไอเทมมาแนะนำแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าผ่านลิงก์ไปซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้นะก็จะเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะครับหรือถ้าอย่างง่ายสุดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม